ฮัลโหล สวัสดีฮะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ZeldomTH อีกครั้งนะฮะ วันนี้เอ่อมีเรื่องจะมาแจ้งให้ทราบนิดนึงนะฮะ เนื่องจากว่าเอ่อจริงๆแล้วผมควรจะทำการตัดต่ออะไรเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วนะฮะ เพียงแต่ว่าเนื่องจากเพิ่งมาเจอปัญหานะฮะว่าตัวโปรแกรมที่ผมใช้อัดวิดีโอมันเออมันไม่ support กับโปรแกรมที่ผมใช้ตัดต่อนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย footage ที่ผมอัดมาเนี่ยมันเลยใช้ไม่ได้นะฮะ น้ำตาจะไหลนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็เลยเออเอ้ยม้าอย่าบังหน้าสิเฮ้ยเออเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยทำขอทำไกด์แบบเร่งด่วนเกี่ยวกับม้าก่อนเลยแล้วกันนะฮะ เพราะว่าตอนนี้มีคนรู้จักมาถามเยอะมากๆเลยนะครับว่าเอ๊ะม้าเนี่ยมันต้องเลือกซื้อยังไงไปซื้อที่ไหน แล้วปกติม้าเนี่ยเขาเอ่อดูที่ skill อะไรบ้างนะครับ ม้าเนี่ยผมมองว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับ โดยเฉพาะเอ่อผู้เล่นที่เริ่มที่จะเอ่อต้องผจญภัยไปในที่หลาย ๆ ที่นะครับ ผมแนะนำว่าเอ่อให้ควรเก็บเงินส่วนหนึ่งนะฮะหลังจากที่เริ่มมีอาวุธเริ่มมีชุดนิดหน่อยแล้วนะครับ ควรจะเริ่มเก็บเงินเพื่อซื้อม้านะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเคลื่อนที่ไปยังที่ต่างๆในโลกของ Black Desert ได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับว่าเอ่อม้าเนี่ยมี skill อะไรที่เอ่อควรจะดูบ้างหรือว่าควรจะดูบ้างในการเลือกซื้อนะครับ <coughs> ขออภัยฮะ ก็ม้านะครับ ในส่วนของม้านะฮะก็ผมแนะนำว่ามีอยู่ทั้งหมด สี่ skill ที่น่าสนใจนะครับ เอาที่น่าสนใจก่อนนะ สี่ skill เลยที่น่าสนใจคือ หนึ่ง Sprint สอง Instant Accel สาม Drift แล้วก็ สี่ สี่ คือ Two Seat นะครับ Drift เอ่อเริ่มจาก Sprint ก่อนนะครับ Sprint ก็คือการเพิ่มความเร็วของม้านะครับ ม้าเนี่ยจะมีคร่าวๆอยู่ที่ประมาณ สาม ระดับนะฮะหนึ่งคือระดับการเดิน สอง คือระดับการวิ่ง สาม คือระดับการ Sprint นะครับ ส่วน Instant Accel นะครับ Instant Accel นี่คือเป็น skill ที่ทำให้สามารถเอ่อม้าเนี่ยจะพุ่งไปด้านหน้าอย่างรวดเร็วเหมือน Dash นะครับในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ แล้วจะติด cooldown ประมาณสัก สอง วินาทีก่อนที่จะกดเอ่อต่ออีกครั้งได้นะฮะส่วน skill ที่สามนะครับมีชื่อว่า Drift นะครับ Drift ก็ตรงตัวเลยคือการเบรกเพื่อเข้าโค้งหักศอกนะครับ สี่ คือ Two Seat Two Seat ก็คือจะทำให้เอ่อเพื่อนในปาร์ตี้หรือว่าทำให้คนในกิลด์เราเนี่ยสามารถซ้อนท้ายเราได้ด้วยเพิ่มได้ หนึ่ง คนนะฮะมาถึงวิธีการเลือกซื้อม้านะฮะวิธีการเลือกซื้อม้านะครับ วิธีการเลือกซื้อม้านะฮะอย่างแรกเราจะต้องไปที่ stable ก่อนนะครับ ไปที่ stable ไม่ว่าจะเมืองไหนก็ตามนะครับ มันจะมี stable อยู่นะฮะคุยกับ เอ็น พี ซี stable นะ
Try sprinting across an open field on the back of a horse.
ครับแล้วก็ก ด คลิกที่ stable จากนั้นกดคลิกที่ horse market ด้านล่างนะครับ
It feels so nice.
จะมีรายการที่มีคนเอาม้ามาขายเยอะแยะมากมายนะครับ ผมจะสอนวิธีการซื้อคือเราจะใช้ skill filter ด้านบนนะครับ เพื่อหา skill ที่เราต้องการนะครับในกรณีนี้เนี่ยผมชอบดูจาก skill instant นะครับ ก็ดูที่ instant นะฮะทีนี้เนี่ยมันจะมีม้าโผล่มาเต็มเลยก็คือ คือม้าพวกนี้จะมี skill instant แน่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แค่หาดูว่าม้าตัวไหนมี skill sprint กับ drift อีกบ้างนะครับ โดยที่ก็ดูว่าราคาที่ไม่แพงมากนะครับ ยกตัวอย่างเช่นม้า tier หกตัวนี้นะฮะ speed เนี่ยเออเราอาจจะถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่ต้องไปมองเรื่อง speed มากนะครับ ให้เน้นราคาถูก แล้วก็มี สาม skill หลักๆที่ผมบอกไปนะครับ นั่นก็คือมีเอ่อ sprint instant accel แล้วก็ drift สาม skill นี้หลักๆนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะฮะ ราคา สามสิบ เอ็ม มี drift มี sprint แล้วก็ instant accel แน่นอนนะฮะ เออผมมองว่าตัวนี้ยังไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ในการหยิบนะครับ เพราะว่าถ้ามีแค่ สาม skill โดยที่มี speed แค่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม เนี่ยผมว่ามองว่าช้า ถ้าระดับ สามสิบ เอ็ม เนี่ยควรจะได้ speed น่าจะมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ด้วยซ้ำไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่ออตรงนี้ราคาอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เอ็ม นะฮะ มี มีอะไรบ้าง มี Instant Accel นะ แล้วก็มี Two Seater แต่ว่าไม่มี Sprint กับ Drift นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมองข้ามไป ตรงนี้ สิบสี่ เอ็ม นะฮะ มี Sprint Instant Accel แค่ สอง skill เท่านั้นเอง ก็ถ้าถามว่าตัวนี้โอเคไหม ก็พอรับได้นะครับ ในราคาที่ถูกมากนะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่มี Drift แล้วก็เลเวลแค่เลเวลเก้าเท่านั้นเอง เราอาจจะมองเก็บไว้เป็นตัวเลือกก่อนนะฮะ ตัวนี้ tier หกนะฮะ ราคา ยี่สิบ เอ็ม มี Drift มี Sprint แล้วก็มี Instant Accel นะครับ ราคา ยี่สิบ เอ็ม speed หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ถ้าเป็นผมผมจะซื้อเลยนะครับ เพราะว่าเออ skill ครบ สาม skill speed มากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะฮะ อยู่ที่ tier หกเนี่ยควรจะมี speed มาก น่าจะควรจะมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ ถ้า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ถือว่าเร็วใช้ได้เลยนะฮะ มีทั้งมี Drift มี Sprint แล้วก็มี Instant Accel นี่ถือว่าครบนะครับ ถ้าเป็นผมผมสามารถกดซื้อได้เลยนะฮะ โดยที่ไม่ต้องเสียดายเงิน ตัวนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ก็ประมาณนี้กับการเลือกซื้อม้าคุณก็ลองไปดูว่าคุณมีปัจจัยประมาณเท่าไหร่นะครับ ส่วนเรื่อง speed เรื่อง tier เรื่องอะไรพวกนี้อาจจะมองเป็นรองเป็นหลักนะครับ เราเน้นให้ skill ดู skill ให้ครบก่อนนะฮะ ก็ลองเปรียบเทียบเป็นตัวเลือกดูนะฮะ อย่างตัวนี้มี Drift มี Drift Instant Accel มี Two Seat แต่ไม่มี Sprint นะฮะ ก็ไม่ค่อยน่าโดนเท่าไหร่นะฮะ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้กับการเลือกซื้อม้า ถ้าเป็นผมเนี่ย โอ้โห tier หกนี่น่าหยิบมากเลยเนี่ย ต้องบอกให้เพื่อนมาหยิบรีบซื้อเลยอะส่วนเปอร์เซ็นต์นะครับของ skill หมายความว่า เอ่อถ้าในกรณีนี้เนี่ยหลังจากที่ม้าได้ skill มาครั้งแรกนะครับเราจะต้องฝึกใช้มันก่อนนะครับถ้าฝึกจนชำนาญแล้วนะครับมันจะขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแสดงว่าเอ่อม้ายังไม่ชำนาญพอนะครับถ้าหากเรากดใช้ skill บ่อยๆนะครับมีโอกาสที่มันจะผิดพลาดนะฮะซึ่งจะทำให้มันจะเข้าสู่โหมดมินิเกมนะครับเดี๋ยวจะทดสอบให้ดู อย่างเช่นเอ่อม้าของผมนะฮะ ม้าของผมเนี่ย skill มี skill for shop อยู่นะฮะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ส่วนใหญ่ skill ผมจะร้อยหมดแล้ว <coughs> นะฮะ เอา skill นี้ก็ได้ skill ที่ชื่อว่า roar นะฮะคำรามนะครับกด space bar นะฮะ ถ้ากดใช้นะครับแล้ว fail นะฮะแล้วมันจะมีมินิเกมขึ้นถ้าคุณไม่กดอะไรเลยเนี่ยคุณจะตกจากม้า นะครับเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรมากวิธีการประคองให้เราอยู่บนหลังม้าต่อนะครับคือการกด W กับกด S นะครับแล้วก็ไม่ต้องเอ่อให้กดตามจังหวะนะครับถ้ามันขึ้นเร็วให้กดรัว สมมุติว่าถ้ามันขึ้นเร็วๆให้เรากด S รัวถ้ามันลงเร็วๆก็ให้กด W รัวๆนะฮะแต่ว่า ถ้ามันไม่เข็มมันไม่กระดิกนะครับเราก็ไม่ต้องกดอะไรนะฮะอย่างเช่นแบบนี้นะฮะมันขึ้นโอ้ไม่ทัน ครั้งแรกเนี่ยอาจจะคุณอาจจะตกม้าปุ๊บแต่ทีนี้คุณจะรู้แล้วว่าครั้งต่อไปเนี่ยคุณจะต้องกด S เยอะๆนะฮะ อึ๊บอ่าประมาณนี้นะฮะก็จะเป็นการฝึก skill ม้านะครับเป็นการเลี้ยงไม่ให้ตกม้าเฉยๆ นะครับผม ก็ฝึกกันจนกว่าจะ master นะฮะขึ้นเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพอมันขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย เราจะไม่ต้องฝึกอีกแล้วนะครับก็คือกดยังไงก็ติดตลอดนั่นเองนะฮะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาอธิบายเกี่ยวกับ skill อีกสาม skill ด้วยนะฮะนั่นคือที่ผมบอกก็คือ Sprint Drift แล้วก็ Instant หน้าตาเป็นไงเดี๋ยวจะแสดงให้ดูด้วยนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยผมขอสอน trick เล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่มีม้าอยู่แล้วนะครับในกรณีที่คุณจอดม้าไว้ตรงที่ไม่มีมอน นะครับแล้ว คุณต้อง กลับไปที่ม้าแต่คุณจำทางไม่ได้นะฮะในเรดาร์ minimap ของคุณไม่มีม้าว่าไม่บอกว่าม้าอยู่ไหนนะฮะ trick เล็กๆก็คือคุณเปิดเมาส์ขึ้นมานะครับเอาเมาส์คลิก ไปที่สัญลักษณ์รูปม้านะฮะด้วยการกดคลิกขวา นะครับอาจจะกดหนึ่งหรือสองทีนะฮะมันจะโชว์มาใน minimap บอกว่าม้าคุณอยู่ไหนนั่นเองนะฮะคุณก็แค่ วิ่งไปจุดตรงที่ มัน mark ไว้ นะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งคือในกรณีที่ ม้าของคุณติดนะครับเราไม่สามารถกดปีนขึ้นได้หรือว่าดันไปหลงอยู่ในฝูงม้าที่ ม้าคนเยอะนะครับเราไม่อยากเข้าไปอย่างเช่นในกรณีนี้นะฮะคุณสามารถเปิดเมาส์ขึ้นมานะครับแล้วกดคลิกซ้ายที่รูปม้านะฮะ มันจะเป็นการเรียกม้ามานะครับ ซึ่ง การเรียกม้าเนี่ยจะต้องอยู่ในระยะที่ไม่ไกลมากนะครับ ถ้าปกติแล้วมันจะมีฟลุตมั้งหรือว่าขลุ่ยเนี่ย มันจะสามารถเรียกได้ไกลขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ผิวปากเนี่ย เราจะอยู่ในระยะที่ไม่ไกลมากนั่นเองนะครับ ต่อมาจะเป็น skill ของม้านะครับ อย่างแรกเลยจะพูดถึง sprint นะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งเล่นไปไฮเดลด้วยแล้วเออไปแคลพิออนด้วยแล้วกันนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เพราะว่าผมต้องต้องวิ่งไปแคลพิออนอยู่แล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มจาก ตรงนี้แล้วกันนะ เริ่มจาก skill แรกนะครับ sprint sprint คือการเพิ่มความเร็วนะครับในระดับที่สาม ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยม้าจะวิ่งที่เอ่อ ความเร็วอยู่ระดับนี้นะครับ อันนี้คือเร็วที่สุดของม้าปกติที่ไม่มี sprint นะครับ ในกรณีที่เรามี sprint นะฮะให้กด shift อีกหนึ่งครั้งนะฮะมันจะเพิ่มความเร็วขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ อันนี้คือ sprint ส่วน skill ที่สองนะฮะ นั่นก็คือ drift นะครับเอ่อ drift เนี่ยเออเดี๋ยวบอกนิดนึงนะไอ้ตรงที่เขียนว่า mouse function หนึ่งนี่จริงๆผมจริงๆมันต้องเป็นปุ่ม F นะ แต่ว่าผม set bind key ใหม่เป็นปุ่มใช้เมาส์ใช้เมาส์แทนนะฮะโอเคเอ่อสำหรับ drift นะครับ drift ไม่มีอะไรมากนะครับ ในขณะที่คุณวิ่งในระดับ ความเร็วความเร็วเกือบสุด หรือว่าระดับ sprint นะฮะให้คุณกด A กับ D เอ่อ A กับ S หรือว่า D กับ S ค้างไว้นะครับ มันจะเป็นการ drift นะครับ หรือว่ากดทีเดียวก็ได้นะครับ ถ้าคุณกดค้างไว้มันจะ เบรกมันจะ drift หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ประมาณนี้นะฮะ นี่คือการ drift ส่วนอีก skill หนึ่งก็คือ instant accel นะครับ instant accel เนี่ยคือการกด F นะฮะ โดยปุ่ม default อยู่ที่ F ในในการวิ่งอยู่นะฮะ กด F มันจะพุ่งไปด้านหน้าสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ติด cooldown ไม่สามารถกดต่อเนื่องกันได้นะครับ มันจะติด cooldown ประมาณ สอง วิ แม้จะกดรัวหรือกดค้างไว้นะฮะ มันจะไม่สามารถกดต่อเนื่องได้ อันนี้คือ instant accel นะครับ ต่อมาเนี่ยจะเป็น trick ก็คือการใช้ drift เพื่อตัด cooldown ของ instant accel นะครับทำให้เราสามารถกดได้ตลอดโดยที่ไม่ต้องรอ cooldown นะฮะ trick เล็กๆก็คือ ผมจะแนะนำว่าให้คุณกด drift นะครับ กด drift กด drift กดเดินหน้า แล้วกด
The neutral zone ends here.
กด F ทันทีนะครับ <coughs> อย่างเช่นแบบนี้นะฮะ คุณเริ่มวิ่งก่อนนะครับ คุณเริ่มวิ่งปุ๊บ กด drift W ค้างแล้ว instant อย่างนี้นะฮะ อันนี้คือการ skip animation หรือว่าการตัด cooldown ของ instant accel นะครับ ถ้าเราใช้ประกอบกันนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ นะฮะ กดเดินหน้าค้างปุ๊บ drift เดินหน้าค้าง drift เดินหน้าค้าง กดปุ่ม F ค้างไว้เลยนะฮะ กดแค่ drift กับเดินหน้าอย่างเดียวพอนะฮะ drift เดินหน้า drift เดินหน้านะครับ drift เดินหน้า มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ในกรณีที่คุณมี skill อีก skill หนึ่งชื่อว่า Charge นะครับ skill Charge นะครับ คือปกติแล้วก่อนที่เราจะกด Instant ได้นะครับ มันจะต้องม้าเราจะต้องวิ่งวิ่งเร็วระดับหนึ่งก่อนนะครับ มันถึงจะเริ่มกดกดเอ่อ instant ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเพิ่มความเร็วในการกด instant นะครับ ด้วย skill charge นะครับ skill charge ก็คือการกดตัว Q นะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ในความเร็วระดับไหนก็ตามนะครับ มันจะเป็นการพุ่งชนด้านหน้านะครับ ถ้าสมมุติมีมอนอยู่ด้านหน้า หรือว่าเราเปิด พี เค อยู่ มันจะชนให้ศัตรูล้มนะครับ กด Q นะฮะ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าเรามี skill charge นะครับ จะเหมาะมากในการใช้ออกตัวนะครับ อย่างเช่นแบบนี้นะฮะ ปกติแล้วผมจะต้องกดวิ่งก่อน ปึ๊บ กดวิ่งเสร็จใช่ไหม วิ่งเร็วปุ๊บ แล้วกด instant ใช่ไหมฮะ แต่กลับกันนะฮะ ถ้าผมกดชาร์จปุ๊บ ชาร์จตัด cooldown ด้วย drift แล้วก็ใช้ instant accel นะครับ มันจะเข้า มันจะสามารถกด instant accel ได้ทันที โดยที่ไม่ต้องรออะไรเลยนะฮะ <coughs> นี่นะฮะ ก็ประมาณนี้ ก็ม้านะครับ ผมแนะนำว่าถ้าคุณเริ่มมีเงินแล้วมีอาวุธแล้วนะฮะ ผมแนะนำว่าให้คุณเนี่ยเริ่มที่จะเก็บเงินซื้อม้าสักหนึ่งตัวนะครับ ราคาประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ เอ็ม นะฮะ อยู่ที่ประมาณ tier หก หรืออะไรพวกนี้ผม ผมว่าจะคุ้มค่ามากๆนะครับ กับการลงทุนเรื่องม้านะครับ ยังไงผมก็แนะนำให้ซื้อม้าก่อนนะฮะ ที่เหลือก็คือการฝึก skill ม้าให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ เอ่อ ทำการฝึกฝนการกด cancel animation นะครับ ของการ drift แล้วก็ instant นะครับ ง่าย เอาจริงๆก็คือง่ายมากๆนะ ทริคก็คือกดเนี่ย เอส ดี เนี่ย เอส ดี กับ เอส เอ เนี่ย แล้วกดเดินหน้า กดตึ๊บอย่างเงี้ย กดแค่นี้ แล้วกด F ค้างไว้เลยนะครับ นะฮะ ประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการวิ่งไปที่เมืองคาบิออนนะฮะ ก็ลองดูแล้วกันนะฮะว่าผมกดคีย์บอร์ดยังไงบ้างนะครับ แล้วก็หวังว่าไกด์นี้คงจะเป็นประโยชน์นะฮะสำหรับหลายๆคนที่กำลังหาวิธีการเลือกซื้อม้าอยู่นะครับ เอ่อ ส่วนไกด์ของ Vindictus กับ Black Desert อื่นๆนะฮะ จะเริ่มทยอยตามมานะครับ แต่ว่าอันนี้ผมขอทำเป็นไกด์เอาแบบเร่งด่วนออกมาก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันในคลิปหน้าก็อย่าลืมกด subscribe กันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด เอ่อ กดไลค์ที่แฟนเพจนะฮะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เซลดอม ที เอช นะฮะ มีอะไรเข้ามาทักทายกันได้นะครับ ผมก็เล่น Black Desert Online อยู่นะฮะ อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ Eden นะครับ ยังไงไว้เจอกันในคลิปหน้านะฮะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะฮะ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ